ตอนนี้ครับเราอยู่ที่พัทยา เช้านี้ ไม่ไหวอาหารโรงแรม เบื่อก็เลยอยากจะมาหาอะไรอร่อยๆกินข้างนอก พอเสิร์ชเข้าไปก็มาเจอ ร้านนี้ สวยงามเก๋ไก๋ อร่อยไหมเดี๋ยวรู้ครับ ที่อร่อยเนี่ย มันมีเม็ดไอเนี่ย พวกธัญพืช
อ๋อธัญพืชมันกรุบๆใช่ไหม
มันจะกรุบๆมันจะหอมแล้วมันก็อร่อย ซึ่งข้างในมันก็คือแฮมชีสครับ มีแฮมกับชีสแต่ว่ารสชาติมันนุ่มมาก
Egg Benny ค่ะที่นี่ แต่ว่าวันนี้กินแบบ plain ไม่มีเบคอนกับแซลมอนนะคะ
คือ egg benny จริงๆเลยนะครับ ผมมันดูชุ่มฉ่ำน่ากินนะ
ใช่ ต้องลองชิม
เอาเลย
ไข่มันนุ่มมากเลยค่ะ ขนมปังมันก็แบบ homemade อร่อยดี
ปิดท้ายครับของมื้อด้วย กาแฟร้อนอเมริกาโน่ กาแฟเขา ไม่ได้เข้มจนติดลิ้น แต่มันหอม แล้วก็ ลื่นๆสดชื่น อร่อยครับแต่ถ้าเอาไปผสมนมผสมอะไรแล้วอาจจะไม่อร่อยเพราะมันทำให้ มันดูจืดแล้วหวานแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบเข้มๆข้นๆมันๆ อาจต้องเปลี่ยนกาแฟต้องรอดูคนนู้นครับว่ากาแฟเย็นเขาอร่อยไหมแต่ของผมเนี่ยกาแฟร้อนแบบนี้ จะเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ครีมเนี่ยแบบนี้ผมว่าสุดยอดมาก อร่อยไหม
อร่อยดีค่ะ อ๋อมันหอมกลิ่นกาแฟอะมันได้กลิ่นกาแฟแบบ มันหอมมากอะคาปูเยี่ยม รสชาติกลมกล่อม
เรียบร้อย อิ่ม อิ่มไหม
อิ่มมากค่ะ
ฮะก็ร้านนี้โอเคป่ะมาอีกป่ะ
มาอีกแน่นอน <laughs> เป็นร้านที่พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าจะมาอีก
คืออาหารมันดูง่ายๆนะมันดูเหมือนน้อยแต่ว่าอิ่มครับ กับอาหารประเภทไข่ซึ่งอร่อยกว่าโรงแรมแน่นอน วันนี้ครับก็มาสไตล์ออกฝรั่งหน่อยและข้างๆกันนี้ครับเรากะว่าพรุ่งนี้เราจะมาร้านนี้กัน เปลี่ยนแนวครับ ทีนี้ หลังตอนนี้ประมาณ 10 โมง เรามีภารกิจอันใหญ่หลวงมากครับเดี๋ยวเราจะไป เขาสามมุกครับจากพัทยาจะขับรถไป ร้านอาหารวังมุกใช้เวลา1ชั่วโมง ไปชั่วโมงกลับชั่วโมงก็ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอยู่พัทยาแล้วจะทะลึ่งขับไปกินวังมุกแล้วขับกลับมาทำไม เดี๋ยวรู้ครับว่าเราจะไปวังมุกนั้นที่แท้แล้วมันมีอะไรครับ และแล้วก็มาถึงเขาสามมุกครับกับร้านอาหารวังมุก ใช้เวลาขับรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ขับรถมาเรื่อยๆเล่นๆครับ ผ่านเจ้าลิงทั้งหลายมา และแล้วก็ถึงครับ ร้านอาหารวังมุก ก็ จะกินเลยไหม
กินเลย เพิ่งกินอาหารเพิ่งทานอาหารเช้ามาเมื่อประมาณชั่วโมงที่แล้วแต่ว่า พอมาถึงนะวังมุกนะ มันก็เริ่มรู้สึกหิวขึ้นมาทันใด
คือเรื่องของเรื่องคืออาหารมันไม่อยู่ท้องแหละ ไหนอะ
ไม่มี ยังไม่มา
เอาจริงเด ตอนนี้มานั่งอยู่หน้าหม้อครับ คือ ร้านเนี้ยวังมุกอาหารอร่อยมาก แต่ที่สำคัญคือมันจะมีร้านขนมอยู่ข้างหน้าร้านวังมุกครับ ร้านนี้เด็ดมากก็คือขนมเม็ดขนุน ที่ชาวเน็ตทั้งหลายชอบมาก แล้วก็เป็นเม็ดขนุนพ่อผมชอบกินเม็ดขนุนมาก แล้วก็ชอบเจ้านี้ แล้วพรุ่งนี้ครับคุณพ่อผมจะเดินทางจากเชียงรายมากรุงเทพ ก็เลย เกิดทริป นี้ขึ้นมาพัทยา3วัน2คืน เพื่อตั้งใจว่าวันสุดท้ายคือพรุ่งนี้ขากลับผมจะแวะซื้อ เม็ดขนุนกลับไปฝากคุณพ่อเซอร์ไพรส์ เมียมาบอกเอา เมื่อวาน พี่มันมีขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์อ้าวกำ งั้นวันจันทร์ขับกลับก็ไม่มี เอาไงดี เอาวะ เพื่อพ่อ ขับรถจากพัทยามา1ชั่วโมงซื้อเม็ดขนุนแล้วขับกลับ1ชั่วโมงไม่เป็นไร ขับมาถึงนี่ด้วยความตั้งใจเมื่อมาถึงหน้าร้าน ไม่มีเม็ดขนุน ถามป้า อ้าวป้า ปกติเสาร์อาทิตย์มีเม็ดขนุนไม่ใช่เหรอ ป้าบอกมี แล้ววันเนี้ย ช่วงนี้กินเจ ในเม็ดขนุนมีไข่ กลัวว่าคนกินเจจะไม่ซื้อกลัวขายไม่ได้ ป้าเลยหยุดทำเม็ดขนุนชั่วคราว สรุปแล้วพัทยา3วัน2คืนทริปนี้ เกิดจากเม็ดขนุนแต่ไม่มีเม็ดขนุนกลับไปครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆละอุตส่าห์ขับรถมาละ ก็เลยกินมันซะเลย จะได้เจ็บใจน้อยหน่อย ส่วนใครอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่ป้ามีขาย เอาเบอร์โทรศัพท์ไว้ แล้วโทรมาถามป้าได้ เบอร์โทร 0817819771 ถ้าไม่อยากเดินทางเสียเวลาเปล่า โทรถามป้านิดนึง ป้ามีเม็ดขนุนไหม เอาวะ ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เพื่อพ่อเรียบร้อย จบไปอีกมื้อครับ จบแบบว่า เนื่องจากว่าเราเพิ่งกินข้าวเช้ากันไป แล้วก็กินข้าวเช้าเสร็จขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง ก็เลยกินได้แค่นิดหน่อยเบาๆ เดี๋ยวจากนี้ระหว่างขับรถกลับไปพัทยาเราก็จะแวะบางแสนครับ ซื้อข้าวเหนียวไก่เหลือง แสนอร่อย เอาไปกินต่อ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินขนมอร่อยๆกันที่เซ็นทรัลพัทยาครับ และแน่นอน มาละ ถึงตลาดบางแสนเรียบร้อย คึกคืนมาก คึกคักครับ นี่เลย สับโป๊กๆอยู่นี่เลย
ไก่ย่างไหมคะ เลือกได้นะคะน้องดูก่อนจ้า เลือกก่อนได้นะคะ
นี่เลย
นี่เลย <laughs>
ไอ้นี่กับไอ้นี่ต่างกันยังไงครับ
คืออันนี้80 บาทค่ะ อันนี้90ค่ะ แต่ลดให้ได้ถ้าเอาสองไม้ค่ะ
เอาอันไหน
สองไม้ก็คิดไป100เอาคิดไปไม้ละ80แล้วกัน
สองไม้
เอาสองไม้ไหนคะ
อ่า
เลือกเลย เอานี้ได้ไหมนี่ก็เนื้อนุ่มนะ
ไม่อกไม่เอา
ไม่เอาค่ะไม่เป็นไร เลือกมาเลยค่ะพี่คิดแค่80นะสองไม้ ข้างบนจะไม้ใหญ่นะเพราะพี่จะเค้นๆให้
โอเค
โอเคค่ะใส่ถุงใช่ไหมคะหรือนั่งเตียง
ใช่ครับใส่ถุงครับ
โอเค
สับไม่ต้องอุ่นหรอก
ไม่ต้องอุ่นใช่ไหมคะ
ยังไม่กิน
ยังไม่กินนะคะเดี๋ยวไปเข้าเวฟได้นะคะโอเคค่ะ
จ้ะ
สับไหมคะ
สับครับ แย่งจากมือ
ข้าวเหนียวรับไหมคะคุณ
เอาครับ เอา4ห่อ
โอเคครับ
จัดหนักไว้ก่อน
จัดหนักไว้ก่อนื
เหล อดีกว่าขาดเดี๋ยวผัวเมียจะตีกันเพราะข้าวเหนียวไม่พอนี่แหละ
เดี๋ยวแม่ค้าจะแยกให้คนละถุง
<laughs>
เดี๋ยวไปตีกัน
อ่ะที่รักน้ำแดง <laughs> ถามว่าตอนนี้หิวไหมตอบเลยว่าไม่ เพราะตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยกระเพาะยังไม่ได้หยุดทำงานเลย แต่ในเมื่อขับผ่านบางแสน จะปล่อยให้ไก่ผ่านไป
ไม่ได้ <chuckles> มันเป็นสิ่งจำเป็นมากของสามีนะคะ
ไม่ได้ เมื่อผ่านบางแสนมันต้องมีไก่ จะกินเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากัน
มาบางแสนไม่ได้ทานไก่เหลืองมาไม่
นะมาบางแสนใครก็กินอาหารทะเลกันบ้าเปล่า กินปูกรุงเทพก็มี ไอ้ที่อยู่บนชายหาดเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ยกรุงเทพมีหมดอย่างเดียวที่กรุงเทพไม่มีครับ ไก่เหลืองครับ ก็ไม่มีใครคิดจะเอาไก่ไปขายที่กรุงเทพกันเนาะแปลกมาก
อันนี้คือกระเทียมพริกไทย ที่ดำ
นี่ถ้าใครเอาไก่เหลืองไปขายกรุงเทพก่อนนะรับรองครับ ขายกระจาย
เขาไม่ให้ย่างหรือควันท่วมขนาดนั้น
โอ้ยกรุงเทพ ย่างกันหมูปิ้งย่างกัน
จริงเหรอคะ
โอ้ย เดินผ่านที่หัวเหม็นนะ
ที่เวลาเขาย่างจริงๆอะฟันเยอะๆ
โอ้โหไม่ต้องห่วง กรุงเทพนะ เขาบอกว่าย่างแล้วควันขโมงย่างที่กรุงเทพไม่ได้ โอ้โหที่กรุงเทพ ทั้งไก่ย่างหมูปิ้ง ย่างเข้าไปเลยครับริมถนนด้วยนะ เราจะกินกันตอนไหนดีครับที่รัก
เพิ่งว่าบนรถอะมันอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ ถึงพัทยาเนี่ยอาจจะไม่มีไก่ เหลืองไปกินเหมือนที่คิดไว้ก็ได้นะ
ซื้อไปฝากไว้ไหม
เออๆซื้อไปฝากไว้ เก็บไว้ได้ใส่ตู้เย็นแล้วเก็บไว้ได้วัน
ได้ค่ะได้
เนาะประมาณ
ถ้าใส่แช่อยู่ในตู้เย็นไว้ได้ตลอดอะค่ะมันไม่มีกลิ่นเพราะเราไม่ได้ใส่ชูรส
อืม
ไอ้
โอเค
ไวกินอะไรวะ
ไอ้ไวมันกินแบบนี้แหละ
โอเคอ่ะเอานี่ชิ้นหนึ่ง
ไม่ฝากพ่อไวเหรอ
เอาไป พ่อไวไม่ค่อยกินหรอก
อ๋อ
สองไม้ไหมล่ะคะ
ครับ
ว้าว
เอาเลยเซเลบชิม
ข้างในนะคะมันมีไส้คัสตาร์ดอยู่ข้างในแล้วก็เป็นไอศครีม เขาเรียกว่าไอศครีมอะไร
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตค่ะ กินยังไง ชอบไอศครีมโยเกิร์ต